สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์ และเพื่อนๆในกลุ่มไลน์คริสตจักรสุขสันต์ทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น อีกช่วงเวลาหนึ่งของวันนี้นะครับ เท่ากับว่าวันนี้เราพบกันสองครั้งในคลิปที่ แปดสิบสาม เลยนะครับ ต่อไปนี้เป็นคลิปที่ แปดสิบสาม ใน วันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ พี่น้องครับ คราวที่แล้วนี่เราได้คำอุปมา เรื่อง ผู้หว่านเมล็ดพืชนะครับ ที่พระเยซูทรงตรัสเอง แล้วก็พระเยซูทรงอธิบายเองนะครับ ดังนั้นก็จบลงด้วย คำสอน ที่สอนให้เราเป็นดินดี ต้นไม้จะได้งอกงามดี เราจะเป็นดีได้ยังไง ก็ขอพี่น้องกับผมคิดกันเองกันแล้วกัน ว่าจะทำ ดีคิดว่าเราดีหรือว่าคนอื่นคิดว่าเราดี พี่น้องเอาชอบแบบไหนครับ ชอบพี่น้องคิดว่าพี่น้องเองดี หรือว่าพี่น้องชอบว่าคนอื่นว่าพี่น้องดีครับ ผมเอาผมเอาว่าผมไม่ดีดีกว่า แต่ว่าให้คนอื่นบอกว่าผมดีดีกว่า <laughs> นะฮะ ก็คือความหมายอย่างนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปัน ในความคิดนะ ที่อาจจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องกันกับ คลิปที่ แปดสิบสาม นี้ แต่ว่าเมื่อผมได้ศึกษาดูใน คลิปนี้นะครับ ที่เป็นตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้เนี่ย ก็มีอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ด้วย เพราะนั้นผมก็กลับไปอ่านด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าในพระธรรมมาระโกบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เนี่ย ผมเองเข้าใจว่า น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ รู้สึกว่า ไม่ค่อยเหมือนกับในพระธรรมลูกา เพราะฉะนั้นในพระธรรมลูกานี่เราก็เรียนมามากแล้วนะฮะแต่ผมก็จะไม่ลืมที่จะอ่านในพระธรรมลูกา ผมขออ่านในพระธรรมลูกาบทที่แปดข้อที่สิบหก นะครับถึงข้อที่สิบเก้าอ๋อขอโทษถึงข้อที่สิบแปดก็จบตอนอ่า ตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้ อ่าแล้วก็จะมาอ่านใน มาระโกบทที่สี่ ข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะครับแล้วผมก็จะ พูดใน พระธรรมมาระโก นะครับส่วนในพระธรรมลูกาเนี่ยผมจะอ่านแล้วก็พี่น้องก็ ไปขุดเอาเองในพระธรรมลูลูกา นะครับว่ามีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่ ผมพูดในพระธรรมมาระโกแล้วยังไม่ได้พูดในลูกาก็ขอพี่น้องดูดูเอาเองนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเองครับ ผมจะอ่านใน คลิปที่แปดสิบสามเรื่องตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้ก่อนแล้วจึงจะมาอ่านในมาระโกบทที่สี่นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ข้อสิบหกนะครับ ตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้ ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอาภาชนะครอบไว้ หรือวางไว้ใต้เตียง มีแต่จะตั้งไว้ที่เชิงตะเกียง เพื่อให้คนที่เข้ามาได้เห็นแสงสว่างนั้น เพราะว่าไม่มีอะไรที่ซ่อนไว้ แล้วจะไม่ปรากฏให้เห็น และไม่มีอะไรที่ปิดบังไว้แล้วจะไม่ถูก ล่วงรู้ หรือ เผย ให้ประจักษ์ ข้อสิบแปดครับเพราะฉะนั้น จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่พวกท่านได้ยินได้ฟัง คนที่มีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้แก่คนนั้น แต่คนที่ไม่มี แม้แต่สิ่งที่เขาคิดว่า มีอยู่นั้น ก็จะเอาไปจากเขา อ่านี่พระธรรมลูกาครับ คราวนี้ ผมจะมาอ่านในพระธรรม มาระโกแล้วก็ขอบรรยายในพระธรรมมาระโกนะครับ <coughs> แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ตะเกียงมีไว้สำหรับตั้งใต้ถัง หรือใต้เตียงนอนหรือ ไม่ได้มีไว้สำหรับตั้งบนเชิงตะเกียงหรือ ข้อยี่สิบสองเพราะว่าเมื่อไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนไว้ที่จะไม่ถูกนำออกมาเปิดเผย และไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ที่จะไม่ถูกแพร่งพราย ถ้าใครมีหูก็จงฟังเถิด แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี พวกท่านจะให้คนอื่นด้วยปริมาณเท่าใด พวกท่านก็จะได้รับด้วยปริมาณเท่านั้น เท่ากันนะ และพวกท่านจะได้รับมากยิ่งขึ้น ข้อยี่สิบห้าครับ เพราะว่าใครมีอยู่แล้ว จะทรงเพิ่มเติมให้คนนั้นอีก แต่ใครไม่มี แม้สิ่งที่เขามีอยู่นั้น จะทรงเอาไปจากเขา อาเมน เห็นไหมครับ พี่น้องครับ พระเยซูเป็นผู้เอาไปนะครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า มาระโกเนี่ยอันตรายมากครับ พี่น้องครับ ไม่มีใครที่ เพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วจะทรงเพิ่ม เติมให้คนนั้นอีก อ่า พระเยซูก็จะเพิ่มให้อีก แต่ใครไม่มี แม้ที่เขามีอยู่ ก็จะเอาไปจากเขา นะ แสดงว่าพระเยซูตรัสเช่นนี้ จงเอาใจจดจ่อให้ดีนะครับ ผมจะเริ่มที่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ในพระธรรมมาระโกบทที่สี่ แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ตะเกียงมีไว้สำหรับตั้งใต้ถัง หรือใต้เตียงนอนหรือ พี่น้องคิดยังไงครับ ตะเกียงมีเอาไว้ตั้งอยู่ใต้ถัง เอาถังครอบไว้ หรือหรือว่าจะไว้ใต้เตียง ถ้าเอาไว้ใต้เตียงก็อาจจะเราไฟฟืนไหม้ขึ้นมาก็เผาเราทั้งเป็นเลย ใช่ไหมครับ ตะเกียงมีน้ำมันอย่างนั้นอ่ะนะเราจะเอาไว้ใต้ถังหรือเอาถังครอบไว้ในความหมายเหมือนกัน แต่พี่น้องครับ ในหัวข้อของลูกาบอกว่าตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้ ภาชนะนะฮะครอบไว้ กับมาระโกตะเกียงที่ตั้งอยู่ใต้ถัง <laughs> เห็นไหมครับ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ ความหมายเดียวกัน ตะเกียงที่ตั้งอยู่ใต้ถัง กับตะเกียงที่ถูกภาชนะครอบไว้ อันเนี้ยฮะ เรื่องการหัวข้อหรือการใช้คำคำพูดหรือประโยคอะไรที่คล้ายคลึงกันแล้วก็เหมือนเหมือนกันอย่างนี้ แต่เราก็อดที่จะสังเกตไม่ได้นะครับ ว่าทำไมเขาถึงตั้งหัวข้อ ไว้ไม่เหมือนกัน อ๋อ ตอบง่ายๆก็นี่มันมาระโกอ่ะอันนั้นลูกาเออ ก็ถูกกัน ไม่ใช่ไม่ถูกนะถูกครับเออก็เนี่ยมาระโกก็ตั้งแบบนี้อ่าเนี่ย ลูกาเขาก็ตั้งแบบนี้นะฮะแต่ว่าในข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าจะเอาไว้ใต้ถังหรือจะเอาไว้ใต้เตียงนอนหรือ นะ แล้วพระองค์ก็บอกต่อว่า ไม่ได้มีไว้สำหรับตั้งบนเชิงตะเกียงหรือเออพระองค์ก็ บอกเขาให้เขาเลือกเอาจะเอาไว้ใต้ถังหรือจะเอาไว้ใต้เตียงนอน หรือจะเอาไว้บนเชิงตะเกียงเชิงตะเกียงก็คือเอ่อเป็นที่วางตะเกียงที่เขาทำไว้สำหรับตะเกียงเพื่อยกสูงมาหน่อยเหมือนเหมือนอย่างกับเชิงตะเกียงก็เหมือนกับหิ้งที่เราเคยเห็นนะครับหิ้งหยุกหิ้งยาอะไรที่เราเคยมีเนี่ยหรือว่า บางบ้านก็อาจจะมีหิ้งอะไรวางอะไรต่ออะไรของเขาก็เล็กๆนะครับ แต่แข็งแรงมีความแข็งแรงแล้วก็อยู่กลางบ้าน ให้ความสว่างไปทั่วนะฮะเนี่ยเชิงตะเกียงเขาเรียกว่าเชิงตะเกียงนะครับ ที่วางวางตะเกียงนั่นแหละนะครับ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนไว้ข้อยี่สิบสองนะครับเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนไว้ที่จะไม่ถูกนำออก มาเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนไว้ จะไม่ถูกเปิดเผยออกมา เห็นไหมครับ เราคิดดูสิครับว่ามีอะไรที่ไม่ถูกเปิดเผย เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยนะ ว่าน้ำเนี่ย ที่เรา ดื่มกินแล้วก็ใช้อยู่แล้วก็ฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไม่รู้เลย โอ้แล้วเพิ่งมารู้ตอนเมื่อไม่กี่ปีนี่เองว่าอ๋อมันประกอบด้วยอากาศ อ่ะมีอากาศออกซิเจนสองส่วน แล้วก็ อากาศไนโตรเจน หนึ่งส่วน เอช ทู โอ นะ ฮีเลียมหรือไฮโดรเจนอะไรอย่างเนี้ยก็ผมก็ไม่ใช่นักเคมีนะครับแต่ผมพอรู้ได้ ว่า ไอ้ในน้ำโมเลกุลหนึ่งนิดหนึ่งที่เรียกว่าน้ำที่สมบูรณ์เนี่ยในหน่วยที่เล็กที่สุดของน้ำเนี่ยมันจะมีก๊าซออกซิเจนอยู่สองส่วน แล้วก็มี ไฮโดรเจน หนึ่งส่วน เพราะฉะนั้นก็จะมีสามส่วนรวมกันก็เป็นน้ำหนึ่งหน่วย แล้วน้ำหลายๆหน่วยก็เป็นน้ำหนึ่งหยด น้ำหลายๆหยดก็เป็นน้ำฝน นะครับเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วเราไม่รู้เลยว่าน้ำมีอยู่สามส่วนเมื่อมีอากาศสองส่วนออกซิเจนสองส่วนมีอากาศไฮโดรเจน หนึ่งส่วนเมื่อมันมาผสมประกอบกันด้วยด้วย วิธีกรรมของเขาแล้วเนี่ย มันจะเป็นน้ำ หลายๆโมเลกุลของน้ำ เอช ทู โอ เนี่ย มันก็จะเป็นน้ำหยดได้ แล้วก็น้ำหลายๆหยดก็เป็นน้ำฝนได้นี่ครับหมายความว่าสิ่งที่ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่จะไม่ถูกนำออกมาเห็นไหมครับ แม้กระทั่งน้ำเนี่ยก็ยังถูก ถูกปิดบังไว้ตั้งกี่ร้อยกี่พันปีกว่าจะมารู้ได้ว่าอ๋อน้ำนี่ไม่ใช่น้ำนี่น้ำนี่เป็นอากาศมาผสมกันสามส่วน <laughs> มีออกซิเจนสองไฮโดรเจนหนึ่งนะครับ เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาเนี่ย อ่าก็จริงอย่างที่พระองค์ตรัสใช่ไหมครับ แล้วอะไรอีกที่ซ่อนอยู่ความบาปผิด ความไม่สมบูรณ์ ความไม่ดี สิ่งไม่ดีในชีวิตของเรา คิดว่าเราทำอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้ <laughs> จำได้ไหมครับ อ่า ทำอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้ จำได้ไหมครับ ท่านจำได้ไหมครับผมถาม คิดถึงใครครับอนาเนียกับซัฟฟารีครับอนาเนียกับซัฟฟารีเป็นสามีภรรยากันครับ เขาหักเขาเม้ม เขาไม่ได้ นำเงินส่วนที่ขายของได้ เอามา เข้าเป็นกองกลางเขายักเก็บไว้เป็นของตัวเองเขาคิดว่าเขาทำกันสองคน จะไม่มีใครรู้ เขาคิดผิดครับ เนี่ยในที่สุดทำไมครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเปิดเผย ให้เขาเห็นว่าอานาเนียกับซาฟารีนี่สามีภรรยานี่ ร่วมหัวกัน โกงนะครับ ร่วมร่วมหัวกันโกงพี่น้องสักครู่ครับขอโทษครับ นะฮะเขาไม่ ไม่รู้เพราะว่าเขาทำกันสองคนไม่มีใครเห็น ก็คืออมเงินที่เป็นส่วนกลางไว้จำได้ไหมครับในพระธรรมกิจการ ตอนต้นๆนะครับ แต่พระเยซูบอกว่า และไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ที่จะไม่ถูกแพร่งพราย ในที่สุดก็ต้องต้องถูกแพร่งพรายออกไป นะฮะ ต้องถูกแพร่งพรายออกไปด้วยน้ำคืออากาศสองส่วนไฮโดรเจนหนึ่งส่วน ความบาปของเราทำอะไรฉ้อโกงเขาไว้โกงเพื่อนพี่น้องก็เป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็มีอยู่ข้อที่ยี่สิบสามน่าแปลกมากครับพี่พี่น้อง ท่านแปลกไหมครับผมเองก็แปลกจริงๆเลย ถ้าใครมีหูจงฟังเถิดนี่คือคือข้อเดียว <laughs> น่าตลกนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยถ้าใครมีหูจงฟังเถิด ก็เป็นข้อเดียวข้อยี่สิบสามในพระธรรมมาระโกเนี่ยซึ่งในประโยคนี้เนี่ยก็อยู่ในที่ข้ออื่นๆด้วย นะที่เราผ่านมาแล้วใครมีหูก็จงฟังเถิด อย่างเช่นในคลิปที่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองขอโทษแปดสิบสองข้อที่ แปดสุดท้ายก็บอกว่าใครมีหูจงฟังเถิดนะฮะในเรื่องคำอุปมาผู้หว่านพืชในพระธรรมลูกาบทที่แปด ข้อที่แปดนะครับ ใครมีหูจงฟังเถิดแต่ว่า ในข้อนี้ มีหลายประโยคเช่นบอกว่าบ้างก็ตกที่ดิน จึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่าเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงร้องบอกว่าใครมีหูจงฟังเถิดนะนี่คือพระธรรมมา ลูกาส่วนมาระโกบอกอย่างเดียวเลยครับข้อที่ยี่สิบสามข้อเดียวเลยใครมีหูจงฟังเถิด แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อนี้นี่เป็น เป็นข้อที่ประทับใจแล้วก็เป็นข้อที่น่าท่องจำขึ้นใจ ไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเท่านั้นนะครับหรือไม่ได้คนที่ ไม่รู้จักพระเจ้าเท่านั้น คนรู้จักพระเจ้านั่นแหละตัวดี คนที่รู้จักพระเจ้านั่นแหละพระองค์บอกมีหูจงฟังเถิดจงฟังเถิด ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วอะไรอีกครับ แล้วบอกว่าแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าข้อที่ยี่สิบสี่นะ จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี <laughs> จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดีใครมีหูจงฟังเถิด อย่าไปคิดว่า ข้อพระคัมภีร์นี้ถามคนอื่นนะ ถามข้าพเจ้าและถามท่านนะครับ ถามข้าพเจ้าและถามท่าน ผู้อ่าน แล้วก็ผู้ฟัง นะครับ แล้วพระเยซูตรัสต่อไปว่าอะไร พวกท่าน จะให้คนอื่นด้วยปริมาณเท่าใด พวกท่านก็จะได้รับด้วยปริมาณเท่ากัน แน่ เสมอกัน ทำไมครับ อ๋อจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไง <laughs> จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อ่าเพื่อนบ้านให้เรามาห้าสิบบาทแล้วก็เอาให้เพื่อนไปบ้างห้าสิบบาท สมมุตินะครับ อ่าเท่ากันได้ปริมาณเท่ากัน และพวกท่านจะได้รับ มากยิ่งขึ้นโอ้โห แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนแรกเนี่ยแค่ในธรรมบัญญัติแต่ต่อไปเนี่ย นอกเหนือจากธรรมบัญญัติธรรมบัญญัติให้แค่ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งครึ่ง ให้มาครึ่งหนึ่งก็เอาคืนไปครึ่งหนึ่ง แต่ สมัยมาสมัยพระเยซู ใครก็ให้เรามาครึ่งหนึ่งเราต้องให้เกินไปกว่านั้นอีกครับ เราต้องให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลับคืนเข้าไปแถมดอกเบี้ย <laughs> เข้าใจง่ายๆนะฮะแถมดอกเบี้ยที่เมื่อวานนี้ เพื่อนแบ่ง ปลากระพงตัวใหญ่ มา ให้หนึ่งตัว นะครับเพราะว่าหลังเรามีปลากระพงบ้าง เราก็เอาปลากระพง ตัวใหญ่กว่าที่เขาให้เรามาอีกอ่ะ แล้วก็ให้พร้อมไปอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว อ่านี่คือสมัยพระเยซูครับ ถ้าเราจะเห็นในสมัยเดิมก็ ห้าสิบห้าสิบ นี่นี่คนมีหูนะคนมีหูมีหูฟังแล้วจะคิดได้อย่าง เหล่านี้ไหม ข้าพเจ้าคิดได้อย่างนี้ไหม ในข้อนี้ นะ จงเอาจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี ถ้าเราใจจดจ่อดีคิดดีเข้าใจดีก็จะเป็นพระพรใช่ไหมครับให้เขาไปห้าสิบ เออเรารับมาห้าสิบเราก็ควรเขาจะคืนให้เขาห้าสิบกว่าพร้อมดอกเบี้ย <laughs> นะพระเยซูยังบอกเลยท่านจะได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นครับข้อที่ยี่สิบห้านะฮะสุดท้าย เพราะว่าใครมีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้คนนั้นอีก ใครมีอยู่แล้วก็เพิ่มเติมให้คนนั้นอีก เห็นไหมครับ คนที่ มีอยู่ ก็จะเพิ่มเติมให้ นักดนตรี เล่นดนตรีถวายคริสตจักรถวายโบสถ์ เออ มีฝีมืออยู่แล้ว เล่นเล่นไปทุกอาทิตย์ก็ฝีมือก็คล่อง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 ขึ้น คล่องแคล่วขึ้นศึกษาเพิ่มเติมขึ้นตอนแรกก็เล่นได้แต่กีตาร์ต่อไปก็อาจจะเล่นได้เปียโนด้วยอ่าและต่อไปก็อาจจะตีกลองได้ด้วยอ่าและต่อไปก็จะเล่นไวโอลินได้อะไรได้เพิ่มเติม คือมีความชำนาญมากขึ้นแล้วใช่ไหมฮะไอ้ที่เขามีอยู่เนี่ยถ้าเราได้ระวังระวังให้ดีก็จะได้มี อ่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นจะได้เพิ่มพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้คนนั้น นะฮะ แต่ใครที่ไม่มี นะใครที่ไม่มีนะคือไม่มี อ่า สิ่งที่ ทำในชีวิตเพื่อรับใช้พระเจ้า บอกว่าทำอะไรไม่เป็นเลย ถามว่าอ้าวแล้วอยู่บ้านคุณทำอะไรบ้างอ่ะ อ่าอยู่บ้านคุณก็ต้องซักเสื้อผ้าเอง อ่า ขอโทษซักเสื้อชุดชั้นในเอง อ่า ทำไมมาโบสถ์ แค่ผ้าคีริ้วโบสถ์ ซักไม่ได้ หรือผ้าม่านโบสถ์ซักไม่ได้ <laughs> ก็น่าแปลกนะ ท่านทำอะไรที่บ้านท่านก็ทำอย่างนั้นแหละที่โบสถ์ได้ นี่คือคนที่มีอยู่แล้ว แล้วพระองค์จะเพิ่มให้อีก <laughs> นะครับ อ่าม่านที่บ้านเรามี มีสองสองม่าน นะ หน้าบ้านม่านหนึ่งหลังบ้านม่านหนึ่งแต่พอมาโบสถ์เนี่ยมีถึงสี่บ้านสี่สี่ผืน นะหน้าโบสถ์ท้ายโบสถ์ข้างซ้ายโบสถ์ข้างขวาโบสถ์สี่ผืนโอ้เราอยู่บ้านซักม่านสองผืนมาอยู่โบสถ์ซักผ้าซักผ้าม่านโบสถ์สี่ผืนเนี่ยแล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้อีกเห็นไหมครับ พระองค์บอกว่า แม้สิ่งที่เขามีอยู่นั้น ก็จะเอาไปถ้าไม่ใช้ ใช่ไหมฮะ ถ้ามีอยู่แล้วก็จะเพิ่มให้อีก แล้วก็ถ้าใครไม่มีถ้าไม่ใช้ถึงแม้ว่าเขามีอยู่ก็จะเอาไป <laughs> พี่น้องครับนี่มันต่างกันกับในข้อ ลูกานะครับผมขอพี่น้องกลับมาดูที่ลูกาครับในข้อสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ในข้อสุดท้ายเหมือนกันครับคลิปที่แปดสิบสามนะครับ ข้อสุดท้ายบอกว่า ข้อ ลูกาบทแปด ข้อสิบแปดนะฮะเพราะฉะนั้นจงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่พวกท่านได้ยินให้ได้ฟัง คนที่มีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้แก่คนนั้นเห็นไหมครับ มีอยู่แล้วรับใช้พระเจ้าแล้วจะเพิ่มเติมให้กับคนนั้นรับใช้อีกเยอะๆนะ แต่คนที่ไม่มีคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะ คนที่ไม่ทำอะไรเลยแม้กระทั่งเช็ดโต๊ะทานอาหารก็ไม่ยอมเช็ด เก็บจานชามเอาไปไว้ที่ล้างก็ไม่ยอมทำ ถือว่าไม่ใช่หน้าที่ เออแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับ ไม่มีไม่มีใครมาว่าเอ้ยทำไมเธอไม่ทำถึงว่าไม่มีครับ แต่ท่านรู้เองครับ เพราะว่า คนที่ไม่มีอะไรที่จะทำเนี่ยแม้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ย ก็จะทรงเอาไปจากเขาทรงเอานะครับทรงนี่หมายถึง คำราชาศัพท์เติมลงไปกับคำว่าเอา นะถ้าเอาไปจากเขา อย่างในมาระมาระโกเนี่ยไม่ไม่มี นะฮะว่าเอาไปจากเขา นะนี่ทรงเอาไปจากเขามีมีเหมือนกันมีเหมือนกันนะครับเนี่ยคือถ้าทรงเอาไปจากเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ไม่ใช่เหล่าสมาชิกเพื่อนฝูงสมาชิกด้วยกันเอาไปนะไม่ใช่นะ พระเจ้าเอาไปนะ อย่าลืมนะครับ ล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้นะครับ คนที่ไม่มี แม้ว่ามีอยู่ พระเจ้าก็จะเอาไปครับ อันนี้สอนอะไรเรา ได้อะไรลึกๆ จากการเอาตะเกียงตั้งไว้ที่เชิงตะเกียง สิ่งที่เป็นความสว่างก็ต้องส่องแสงสว่าง พี่น้องเป็นความสว่างของโลก เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูผู้เป็นความสว่างของโลก เราก็ต้องมีชีวิตที่สว่างครับ มีชีวิตที่มีแต่คนเพิ่มเติมให้ แล้วก็มีแต่การเปิดเผย ไม่มีอะไรลับลมคมใน ถวายทสางก็ครบ ครบทสาง สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอยังถวายพิเศษอีก เออ ยังไม่พอยังช่วยนั่นอีก ช่วยนี่อีก มีอะไรต่ออะไรที่อยากที่จะถวายพระเจ้าอีก เกือบจะหมดยอม หมด จะหมดเนื้อหมดตัวยอมไม่เป็นไร หมดหมดไปพระเจ้าให้ใหม่ เออ มันต้องอย่างนี้ครับ คนที่มีหูแล้วได้ยินแล้วได้ฟัง แล้วก็ได้จดจำใคร่ครวญ ก็จะมีชีวิตอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านพระธรรมสองตอนเนี่ยเกี่ยวกับตะเกียงเนี่ย แล้วก็อ่านไปตามเนื้อเรื่องเนี่ย โดยไม่ได้คิดอะไรเหมือนอย่างที่ผมได้บรรยายที่ได้พูดถึงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะคิดหรอกครับ ก็ไม่มีอะไรจะได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเมื่อคิดไปแล้วมันรู้สึกแปรปราบใจครับ มันทำให้เราต้องกลับใจใหม่ เราไม่สามารถปกปิดและไม่สามารถโกงพระเจ้าได้ พระเจ้าพระองค์ทรงยุติธรรมครับ คนที่มีพระองค์ก็เพิ่มให้ คนไม่มีแต่ถ้าไม่ใช้ ไม่ใช้ก็เอาคืนมา ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นสมเหตุสมผล ขอบคุณพระเจ้าครับที่ท่านและข้าพเจ้าใคร่ครวญขุดพระวจนะของพระเจ้า แล้วได้ความชุ่มชื้นจิตใจ ได้รับการกลับใจใหม่ ได้รับการสารภาพจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราสารภาพต่อพระบิดาเจ้า เราก็จะได้เป็นคนใหม่ โบสถ์เปิดเราก็จะเป็นคนใหม่ในโบสถ์เปิดในช่วงโควิดที่ผ่านไปแล้ว ลืมไปเลยนะครับ มีชีวิตตั้งใจใหม่ นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในความคิดที่ผมกำลังเฝ้าเดี่ยวอยู่ในเรื่องตะเกียงนี้ ขอให้เกิดกับพี่น้องอย่างเพิ่มพูนหลายสิบเท่าหลายร้อยพันเท่าที่ท่านจะขุดได้แม้แต่แค่ตะเกียงถังครอบกับตะเกียงอยู่ใต้เตียง และถ้าตะเกียงอยู่ใต้เตียงระวังให้ดีครับ มันจะไหม้เตียงแล้วก็เผาเราทั้งเป็นนะครับ พี่น้องครับ ความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับ แต่ความรักของพระเจ้าก็มีพระกรุณาพอสมควร นะครับ พระองค์ก็มีพระพิโรธเหมือนกันนะครับ พระองค์ก็ทำแส้ ไล่คนที่อยู่ในโบสถ์ มาทำให้โบสถ์สกปรก มาทำให้ขี้วัวขี้ควาย รกรุงรังกระจองงอแง ร้องทำให้เป็นถ้ำของโจร พระเยซูก็ทำเชือกเป็นแส้ไล่แล้วก็คว่ำ พวก คนที่แลกเงิน นะฮะ คนที่ เก็บเงินเก็บทองหาผลกำไร มาโบสถ์เพื่อหาผลกำไร นี่ก็จะโดนนะครับ ก็ต้องระวังครับพี่น้องครับ โอเคครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในคลิปที่ แปดสิบสาม นี้สำหรับพี่น้องท่านและข้าพเจ้า ทุกคนนะครับ ที่จะให้มีหู แล้วเอาใจจดจ่อให้ดี อย่าไปคิดว่า แม้ว่าเราคิดว่ามีเห็นไหมครับ ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะ แม้แต่สิ่งที่เขาคิดว่ามีอยู่นั้น ก็จะทรงเอาไปจากเขา ทั้งๆที่เขาไม่มีนะ แต่ตัวเขาคิดว่ามี <laughs> มีความสามารถ มีความโน้น มีความนี้ แต่ไม่มีหรอก นะนั่นแหละจะเอา พระองค์จะเอาไป พระองค์ยุติธรรมครับพี่น้องครับ โอเคครับ ในคลิปวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะฮะ คลิปที่ แปดสิบสาม ก็ขอจบและพี่น้องก็ไปคิดเองต่อขุดเองต่อได้อะไรบ้างก็แบ่งผมบ้างนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ